ไม่หวาน โลละแปดสิบบาท
นี่ขาย หกสิบนะขายออก ขายห้าบาท ไป ซอยบ่ จานเท่าไหร่
จานห้าสิบไปค่ะ
อันนี้มาห้าสิบ
จานเดียวเดียวที่ขาดนะไว้
ไป
เอาแท้เอ้ยไว้ตัวใดแท้ตัวนี้นะ ก็เราหวานแท้ก่อน หวาน หวาน
อันนี้ไม่
นี่ ติดใจนะคะจะได้กินเลยนะ
ขายแก้มข้างบะเล็กนะ ขาย
หัวโลเจ็ดสิบ อันนี้เด็ก ห้าสิบ อันนี้โลนึงจ้ะ
โลแปดสิบบาท ครึ่งโล
ซับแม่ซับแม่
บาทแม่จานเดียวเนี่ย